เราจะมาดูค่าเริ่มต้นของหน้าจอ Non Motor เครื่องนี้กันครับ ก่อนใช้งานทุกครั้งให้กดปุ่ม Stop ค้างไว้ สาม วินาที เพื่อเป็นการรีเซ็ตค่าต่างๆ หลังจากเปิดหน้าจอ ค่าแรกที่แสดงขึ้นมาจะเป็นอายุของผู้ใช้งาน ให้เลือกเซตค่าอายุของตนเอง ด้วยปุ่มขึ้นลงแล้วกด Enter เพื่อเป็นการยืนยันแล้วกด Start หนึ่งครั้ง เพื่อเป็นการเข้าสู่การทำงาน ค่าต่างๆ ก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ค่าต่างๆ ที่แสดงบนหน้าจอมีอะไรบ้าง มาดูกันเลยครับ ด้านบนนี้จะเป็นส่วนของโปรแกรมไว้แสดงค่าต่างๆ ที่เราใช้งาน ถัดลงมาจะเป็นส่วนของความเร็ว เราสามารถดูได้ว่าเราวิ่งอยู่กี่กิโลเมตรต่อชั่วโมง ช่องนี้เป็นเวลาในการวิ่ง ไว้ดูว่าตอนนี้เราวิ่งไปแล้วกี่นาที ถัดไปจะเป็นระยะทาง วิ่งไปแล้วกี่กิโล ดูตรงนี้ได้เลย ช่องนี้คือแคลอรี่ ไว้เช็คว่าวันนี้เราเผาผลาญไปแล้วเท่าไหร่ และช่องนี้คือค่า pace เป็นการประเมินการออกกำลังกายของเรา หาค่าเฉลี่ยเวลาที่เราใช้ในการวิ่งต่อระยะทาง หนึ่ง กิโลเมตร ส่วนนี้คือค่าวัตต์ไว้แสดงค่าพลังงานการออกกำลังกาย เพื่อเช็คฟอร์มการวิ่งของเราให้คงที่ และสุดท้ายเป็นช่องวัดอัตราการเต้นของหัวใจ ใครที่มีสายคาดอกก็สามารถนำมาใช้กับตัวนี้ โดยเชื่อมผ่านแอป Zwift ได้เลย เครื่องนี้มีฟังก์ชันนับถอยหลังไว้สำหรับตั้งเป้าหมายในการวิ่ง วิธีการเซตเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ ก่อนอื่นกดรีเซ็ตหน้าจอทุกครั้งก่อนใช้งานหรือเซตค่าต่างๆ เพื่อลบการตั้งค่าหน้าจอที่ค้างอยู่ครับ ในส่วนของฟังก์ชันแรก Target Time ไว้สำหรับกำหนดเวลาในการวิ่ง สมมุติว่าวันนี้ต้องการวิ่ง สิบ นาที ให้เซตเวลาไปที่ สิบ นาที โดยการกดปุ่มขึ้นลงและกด Enter เพื่อยืนยันแล้วเริ่มวิ่งได้เลยครับ เวลาจะเริ่มนับถอยหลังทันทีที่เราวิ่งครับ ถัดมาเป็น Target Distance หรือการกำหนดเป้าหมายระยะทางที่เราต้องการวิ่ง สามารถเลือกระยะทางที่เราต้องการได้เลย เช่น วันนี้ผมต้องการวิ่ง ห้า กิโลเมตร ก็กดปุ่มขึ้น ห้า ครั้ง แล้วกด Enter เพื่อยืนยัน ระยะทางจะเริ่มนับถอยหลังทันที ที่เราเดินหรือวิ่งครับ ส่วนปุ่มนี้คือ Target Calorie เป็นการกำหนดปริมาณแคลอรี่ที่ต้องการเผาผลาญ กดที่ปุ่ม Target Calorie ต่อไปตั้งกฎปริมาณแคลอรี่ที่ต้องการได้เลย แล้วกด Enter หนึ่ง ครั้ง หลังจากนั้นเริ่มวิ่งได้เลยครับ สุดท้ายนะครับคือ Target Heart Rate ปุ่มนี้ไว้สำหรับตั้งค่าอายุให้ตรงกับผู้ใช้งาน ทุกการเริ่มต้นการใช้งานหรือหลังรีเซ็ตเครื่องจะกำหนดให้เราใส่อายุผู้ใช้งานทุกครั้งก่อนเริ่มใช้ฟังก์ชันต่างๆครับ การตั้งค่าฟังก์ชันนับถอยหลังเราสามารถตั้งได้ทีละค่าเท่านั้น และทุกฟังก์ชันจะส่งเสียงเตือนทันที หลังจากที่เครื่องนับถอยหลังจนครบแบบนี้นะครับ เครื่องนี้มีโปรแกรมวิ่งแบบ Interval คือรูปแบบการวิ่งสลับเดินเป็นชุดๆ นิยมใช้ในการฝึกซ้อม ฝึกความแข็งแรงของร่างกาย ใช้งานยังไง ไปดูกันเลยครับ ปุ่มบนสุด Interval ยี่สิบทับสิบ โปรแกรมนี้จะเป็นการวิ่ง ยี่สิบ วินาที สลับกับเดิน สิบ วินาที โดยโปรแกรมกำหนดให้วิ่งสลับเดินแบบนี้จำนวน แปด ชุด หรือ แปด รอบนั่นเอง เพียงกดปุ่ม Interval ยี่สิบทับสิบ และกด Enter หนึ่ง ครั้งเพื่อยืนยัน เครื่องจะเข้าสู่โปรแกรมให้เราทันที เราก็แค่วิ่งและเดินตามที่โปรแกรมกำหนด การออกกำลังกายแบบนี้นะครับ เป็นการใช้เวลาน้อยแต่เผาผลาญได้สูง และจะฝึกเราให้วิ่งได้อดทน และนานมากยิ่งขึ้นครับ ถัดมาคือ Interval สิบทับยี่สิบ คล้ายกับโปรแกรมก่อนหน้านี้แต่จะเบาลงหน่อย โดยเราจะวิ่งแค่ สิบ วินาที สลับกับเดิน ยี่สิบ วินาที เรายังคงกำหนดให้วิ่งสลับเดินแบบนี้จำนวนทั้งหมด แปด รอบเหมือนเดิม โปรแกรมนี้จึงเหมาะสำหรับผู้ที่เริ่มฝึกวิ่งครับ ปุ่มสุดท้ายคือ Interval Custom หรือการกำหนดโปรแกรมการวิ่งได้อย่างอิสระ จะสามารถกำหนดเวลาในการวิ่งและเดินได้เอง ไปจนถึงจำนวนรอบที่เราต้องการวิ่งครับ ให้กดปุ่ม Interval Custom เลขชุดแรกคือจำนวนรอบ เลขชุดถัดไปจะเป็นการวิ่ง และเลขชุดสุดท้ายจะเป็นการเดิน เช่นวันนี้ผมต้องการวิ่งทั้งหมด สิบ รอบ วิ่ง สามสิบ วินาที สลับกับเดิน สามสิบ วินาที หากใส่ความต้องการของเราครบแล้ว ให้กด Enter หนึ่งครั้งเพื่อยืนยัน เท่านี้ก็ออกแบบโปรแกรมในการวิ่งของเราได้เองแล้วครับ ต่อไปเป็นการเชื่อมต่อหน้าจอเข้ากับแอป Zwift หรือสนามวิ่งออนไลน์ หากผู้ใดมี Heart Rate Monitor ก็สามารถนำมาใช้ร่วมกันได้นะครับ ขั้นแรกติดตั้งแอป Zwift ลงบนสมาร์ทโฟนของคุณ สำหรับผู้ที่ไม่เคยใช้งานมาก่อน ให้สมัครลงทะเบียนกับแอปให้เรียบร้อยก่อนนะครับ หลังจากได้ User มาแล้วกดเข้าไปได้เลย แล้วหน้าจอจะแสดงขึ้นมา สาม ช่องแบบนี้ สำหรับเชื่อมลู่วิ่ง เชื่อมสเต็ปการก้าว และ Heart Rate ให้ผู้ใช้งานกดที่นี่เพื่อค้นหาลู่วิ่ง ต่อไปกดเลือกลู่วิ่งของเราได้เลย หากเชื่อมต่อสำเร็จจะขึ้นเครื่องหมายติ๊กถูกพร้อมกับคำว่า connected ครับสำหรับผู้ใดที่ใช้ Heart Rate Monitor นำอุปกรณ์มาเชื่อมต่อได้เลยโดยการกดปุ่มนี้ จากนั้นแอป Zwift จะค้นหาตัววัดชีพจร กดเลือกตัววัดชีพจรของเราได้เลย จากนั้นกดโอเคที่หน้าจอหลัก เพื่อเข้าสู่การเลือกโหมดวิ่ง ให้เลือกโหมดวิ่งที่เราต้องการได้เลย แล้วกดปุ่ม Start Run ด้านในแอปจะมีหน้าตาแบบนี้น่าสนุกมากๆเลยครับ เพียงเท่านี้ก็สามารถเชื่อมต่อลู่วิ่งกับแอป Zwift เพื่อวิ่งบนสนามออนไลน์กับเพื่อนๆได้แล้วครับ